มันเจ็บนันรีแต่ว่ามันเจ็บีเลยมันมัน่งหรอเปล่น้องมเลยโหน้่งหน่อยังหลัหลงมึงเหรอพี่น้องนางฝาพอถามแม่พี่น้องมาหลับอันที่ามนทางยังบกกาขามพี่น้องสบายดีบลุผคนเดอ้อ สบายดีปากลุงสวัส,ด,สดีป่าลุงใครเพงพอฮ<อ>าาวเพงทั้งสองคนเลยพี่น้องอ่ะใครเพงพออออเพลง,งนี้ <c oughs> พอมีเลียวสิไฮ้เฮ้เฮนเฮ้เฮแเน้เฮนเ

แข่เสื้อมิกับคอนพี่น้องไอ้นี่ซิลอนแหละมล้ขอแกเหรอเ้ามันสิวุดุบ้าซาซาเดินผ่านปู่ซาซาเดินผ่านมาก่อนเลยพูดว่าไอ้วอันนี้ป้อยเอาไ่อย กระแม่เงินปล่อยไปได้โลเขียนอันหนึ่งหอดสี่สิบนะเนี่ยยังเลยมาทิพทิพนะโอ้เห็นเปล่าพแล้วเขียนเขียนตองเขียนแต่ลุ่มแต่ทังลุ่มุ่มเหมือนเขียนกันทึงเห็นบ่มได้ทั้งคเห็นจ้่มุ้ยันขาดเลยทังกกันกัน ล้ <that is German> ่น้ไมบอกร้ไยอะขมอ่าพี่น้องะใน้เนทางกับบ้านแล้วพี่น้องเออนี้นะ้มัน่ใหม่เด้ออ๋อพ่อรเนะ้ำมันมันิอากาศกันซีาพี่น้อง้มาดีนะอีพ่อที่ใหม่ นี่ก็สิเป็นตลาดเป็น้องตลาดที่ดาวเรื่องขายเสื่อขายคองอืมได้ถันทีออก็เปิดขายแ a ับโคซัพกนใ่ม่น้องอาหารโซันี่เต็มเลยรับเด้อสก็ตเตอ์อุ้ยยังอันเดียวขันแบกมันเบิร์เาสิตี้ป่าในบาคหมพี่เฟ้ยแม่พเปน้องยัแรลงเนาะ ตลาดนี้คนสีร้ายพี่น,น้นองเลยตลาดข้างมาทางนี้ก็สิลงทางนี้นะตรงไปนี่ก็สิเป็นตลาดห้าน,น้ำพี่น้องแล้วบานสองข้อนะพี่น้องข้างที่น้ำถั่วมาแหละหลายคนก็สีล่างมาทางนี้น้ำเนาะหลายคนก็สีล่างมาทางบานันเท่าน้ำเนาะบันละโมงเลย Nó ngả lụng Nó ngả lụng lắm à Bé bè nè con xong rồi ก็รถไว้นอกพี่น้องอนขำกับโรไม่หับเอาหับเอาแหนเล็กหน่อยลมล้าพี่น้องเอ้ยลมหนาวแล้วลมหนาวมาเยือนในแบ่งแล้ว อ๋ออันนี้ห้องน่องน่องไผ่น่องราวลา,ายเรื่องออนไลน์ต <c oughs> าลูกอย่าไปเห็นเห็ดของสาวผัดเด้อเราเราอ่ะขังเราสีบัวเห็นลูกล้วเราจีหาบัวเห็นเลยออกมาลูกอย่าเห็นเอ้ของฝ่นแล้วขังได้ยังยังสั่งเอาลูกให้ิันมาก่อนไปเดี๋ยวฝนเดีเ๋ยวเดี๋ยวก็ให้แม่จ่ายใ,ให้เนาะ ออกไหออกมา้อดออกมามหมอนนะติกน้ำหอนเออเียงนีพรม่นี่น้อยนะสำหรับของูซายยัดมากถามเร้อันไใดไอแมออกมากออกมาออกมาลูกออกมาออกมาออกมา ให้เรามาจังนั้นะเออให้เรามาจังคามฮะอยากถืออยากถือยังไงเจ้าพี่กับป้าป้าเอาผู้ไดเอามาเขียนสื่อแบ่งไว้นี่อย่างเงี อันนี้เป็นคลองอ่ะน,น้องไผ่พ,พ่น้องไอเรา,าเขายเครื่งออนไลน์เนาะเห็นยังรงูเห็น,อนอยังรูเห,ห็นยังหน่องยังนรฮะเใช้หอบบงลูกแข็นจังเลเขี่ออแล้วพี่น้องห่อพี่้องมันเจ็บเลยมัน่อจับเยอาไว้หอเก่าหนักเ็อ เออ้ยแบงแบงไว้หาแบ,ง,ไไาแบงจับไ,ไอ้ไว้โมโซกดอกย,ยนตายดิยค่ะอันนี้ก็จะพายได้ปะนอนซิมีสต็องของนอนฝั่งนี้เนาะและ้วก็มีซิมีของหนังเลนทางด้านพี่ยองเนาะมีของหนังเลน แล้วก็นี่ก็จะเป็นหของนังเลนนั่ภายในบ้านเนะาะเตียงเชิงก็จะเป็นทามของนอนแล้วก็ทา่านขั้วของขั้วตรงไปนี่แล้วก็ห้อง <S <S What? What? น้ำมีซองของนี่ห้องน้ำมีซองของข้างในเนาะวัดวัดเฮ็ดลูกเฮ็ดเดี๋ยวมันถือตู้ถือแก้วแตกอีกงเถาห่าด้วยนะ อ๋เลียวคายไม่คายวะนี่อืมโอ้ทวายนี้มอนะซื้อยังอะไรนะส่หลายเลยจะเป็นกินบเบือเนาะ ยังเลยมีหัตยานพมันบ่เนี่ยเอาย่อยพมันไปเบ้าดีไซนะไ่สั่ผัดใช้เอาดีสากนะีไซน์นว

ยายวุนยายวุนลูกยายวุนออกมา

เอาไปยังหรอเอาล่ะพี่น้องสท่าไรคลิปนี้ก็ขอจบลงเมียงสามีน้พี่น้องเนอะพอกันใหม่ชปหน,น้า,พ,านพี่น้องดีดีมีแหงสุขสุขคนสมองสุบอนขอให้สิ่งทุกทิ์ปกปักลักษาคุงพองฐานเด้อพี่น้องเด้อสบายดี